ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางนะครับเส้นทางขึ้น ดอยอ่างขางพี่น้อง ดอยอ่างขาง ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกที่มานะครับ เริ่มต้นจาก บ้านแม่งอนนะครับบ้านแม่งอน บ้านแม่งอนนะครับ ระยะทางก็ประมาณสิบเจ็ดกิโล บ้านนอแร่ยี่สิบสอง นะครับนอแร่ยี่สิบสอง แถวนี้มีแต่สวนส้มพี่น้องทั้งซ้ายทั้งขวาเฮามีแต่สวนส้มทั้งนั้นนะครับ เนี่ยสวนส้มนะ สวนส้มนั่นสวนส้มนี้นะครับ แม่นเบิด นะครับส่วนมากน่าสิเป็น คนจีนนะครับคนจีน หลายกว่ามีที่พักถึงแล้วนี่ก็มีที่พักพุ่นทั้งผู้ อย่างหัวโดนคุ้นๆนะครับ ส้มขายสองข้างทางนะครับบ่รู้ว่า เป็นจังไดหรอก ทางคดเคี้ยวว่าซั่นว่าเนาะ อันนี้ก็ ทางเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องเริ่มขึ้นเขาแล้ว เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางพี่น้องเอ้ย อ๋อสวยงามพี่น้อง ที่สวนส้ม ครับสวนส้ม ทางก็เริ่มคดโค้งคดงอไปธรรมดานะครับทางขึ้นเขา เนาะอีกสิบหกกิโลฮอดดอยอ่างขาง ทางเริ่มสั้นขึ้นสั้นขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋ออยู่สูงกว่านี้ก็มีหมากลิ้นฟ้าพี่น้อง โอ้วันมีแต่แถวบ้านเฮาบ่ลิ้นฟ้าแถวนี้มีหน่วยใหญ่ต่างหากว่า ลิ้นฟ้าบ้านเขาเจ้าหน่วยใหญ่กว่าบ้านเฮา ลิ้นฟ้าบ่แม่นลิ้นฟ้าไอ้ เตี้ยบ่ลิ้นฟ้านั่นเด้ลิ้นฟ้าใหญ่ นะครับซุมนี้เป็นตาแซ่บเผานี่ เนื้อนุ่มนะครับข้างในมัน ลิ้นฟ้าบ้านเฮาเนี่ยเผาได้แก่นคอรอนะครับ ดาวโฮมสเตย์โอ้หม้องที่พักที่เช่ามีเพียบพร้อมนะครับเนี่ย เอา พวกน้ำล้นจากจากล้นถังเขาเจ้าต่อน้ำมาแต่ทั้งผู้ มีแต่สวนส้มสวนมักลิ้นจี่พี่น้องเด้อ แม่นอีหลีเขาเจ้าบักลิ้นจี่มาแต่ฝางนี่ เนี่ยแม่นเบิดลิ้นจี่นี่ แม่นอีหลีอะ บ้านอรูโณทัย สี่สิบ แสดงไปสอดออกอำเภอเชียงดาวได้ สวนลิ้นจี่ทั้งนั้นเลย นะครับ ทางก็เริ่มขึ้นเนิบเนิบนะครับทั้งขึ้นทั้งลงนะครับทั้งขึ้นทั้งลง ลงอีกแล้ว โค้งแล้วก็ลง โครงการปลูกป่า พระราชสวนี รถทางหลวงแล่นนำหน้าพี่น้อง สบายสบาย ทางหลวงชนบทแขวงการทางประมาณนี้แหละ นะครับเมื่อมันรถตำรวจทางหลวงเด้อ ใหญ่ทางทรงมีอยู่พี่น้อง ทางปกติอยู่ส่ำนี่ถือว่าโอเคล่ะ รถก็มีแล่นสวนตลอดเวลา ถือว่ามีไหลทางนะพี่น้องซ้ำนี่ทางดีอยู่ คนละอย่างกันนะครับ ถนนแบ่งเป็นสองเลนชัดเจน อุณหภูมิยังยี่สิบสององศาอยู่ซ้ำอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ เริ่มขึ้นเขามาแล้ว
โอ้สั้นบักคักเลย
มันออกซ้ำ เขาหอดว่าได้เบรกคือกัน เนี่ยสวนส้มซ้ายมือเขานี่สวนส้มพี่น้อง ส้มสวนลิ้นจี่โอ้พ่อผู้ใดเขาว่า ไปแล่นมาจากพุ่นน่ะ เพื่อฝาง ลิ้นจี่ก็มาจากฝางส้มก็มาจากฝางเอาพระที่นี่ พระก็ใส่ถุงเท้าขาวอ่ะ บ่ใส่ถุงเท้าเหลือง ร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้ยหากินง่ายอยู่หากินข้าวแถวนี่ครับ พุ่นน่ะบักส้มสุกเต็มต้นอยู่ เห็นบ่บูม ไอ้ข้อเบิ่งบ่ โครงการพัฒนาพื้นที่ ลุ่มน้ำแม่งอน เริ่มขึ้นเนินอีกแล้วขึ้นเขาอีกแล้ว นี่คือเส้นทางนะครับเส้นทาง แม่งอนดอยอ่างขางนะแม่งอนดอยอ่างขาง เส้นนี้สามารถไปทะลุนะครับบ้านอรุโณทัยนะครับอรุโณทัย อำเภอเชียงดาวได้นะครับ เนี่ย บ้านนอแร่สิบหก สุกี้ยูนานก๋วยเตี๋ยวขาหมูยูนาน โอ้ ยังขึ้นไปกินยากแต่ เอาว่าท่านหิว กินร้านไหม ไปเรื่อยๆโอ้ยให้สวนส้มสวนลิ้นจี่พี่น้อง ข้างหน้าเขาซ่อมถนน ใส่วิทยุเว้ากันอยู่กับใครยืนละ ไป
ไม่ มึงค่ะพี่น้อง
ทางเส้นนี้คือทางงอเลยเด้อพี่น้อง งอมากๆเลยแล้วนี่นะ เนี่ย งองอหักต้นหักศอกพี่น้องอันนี้ งอหักจิตตะแหล่ ครับงอหักจิตตะแหล่อันนี้คือกัน งอหักจิตตะแหล่ ดินสไลด์พร้อมมองนี่ นะครับดินสไลด์พร้อม บี เอ็ม นี่ขี่ไล่เด้อ บี เอ็ม เอาป้าไป อย่ามาชะลอ เสียยี่ห้อ สอง ห้าร้อยเมตรจุดพักบริการประชาชน จะพักกันวะ คือสาแต่ละมาเนี่ยรถบีเอ็มยังดี
ก็บ่แพง
อีกร้อยเมตรที่จอดรถฉุกเฉิน โอ้ทางมันกว้างอยู่
ทางลง
เนี่ย
ทำจนพูดระเบิดตัว อ่าทางไปทาง
ซ้ำกันก็ไปบ้านรักไก่ปะ หึ อ๋อ มื่นตาเบิ่งเด้อบูมเอ้ย
ตายแล้วดูดีแล้ว
สั้น แปดเปอร์เซ็นต์ บ่หลายดอก มองนี่ แปดเปอร์เซ็นต์ซ้ำนี่
รู้ว่ามันสิชันไปไสอีกแล้วแต่ว่าทันได้กะว่าสิฮอดอยู่
อุณหภูมิยังยี่สิบสององศาเก่าอยู่
ในเมื่อคันมันเป็นวิวอยู่จั่งซั้นแล้วโอ้ สิว่าสิชันบักขนาดอยู่ ดอยอินทนนท์มันเลื่อนเดะ มันบ่ได้สงบเสงี่ยมจั่งซี้เดะดอยอินทนนท์
ไกล บ่ไปไกลของรถคัน
สถานรถไฟ หลังบ้าน ทาง บอกค่ะมันเป็นวิวแบบจั่งซั้นน่ะบ่มีทางว่าสิบ่ชันบ่สูง
อ่ะขึ้นเรื่อยๆ
โอ้แต่ก็สิฮอด โอ้ย
แปดเปอร์เซ็นต์
แปดเปอร์เซ็นต์มันสิธรรมดาหรือแปดเปอร์เซ็นต์
หือ
สิธรรมดาหรือแปดเปอร์เซ็นต์สูงสุดก็คือสิบเปอร์เซ็นต์ พู้นน่ะ ชันต่อเนื่องสองกิโล
แปดเปอร์เซ็นต์
โอ้